ขายบัตรนี้
โอ้ยเศร้าเศร้าเศร้า
เนี่ย
จงไปงานหนาเนี่ย
ที่
ไปเอา
มือทักหายิ้มไรไว้เพิ่นได้ล่ะ
รีสอร์ท ภูไทย เจ้าเลยถึงเอฟซียองเลยเจ้าล็อกเกือบเสีย ภูไทยรีสอร์ทครับนี่ของอัดนะครับกระบะนอนตื่นขึ้นกับสีย่างมาหนีเลยครับนี่ไป ไปถอยไปครับมา สำบายใจเพียงครับ
เตรียมอะไรแจ้ง
พอเราดูแลรถดีเลย
โอ้ยฉี่แล้วเนี่ยอุ๋งอิงลองนอนบนรถตู้ป่ะอุ๋งอิง
ตื่นจากเที่ยง
จ๊ะ
ตื่น มันคือผู้เฒ่าน้อยนี่
พ่อนอนหลังไหนอ่ะ
อุ้ยไปนอนของกลางนี่ป่ะ
ได้ได้
นี่ให้พ่อกับแม่นอนห้องนี้อีหล่ะกับช่างพัฒนาไปนอนห้องนี้
โอเค
จ้า จะมีคนติดตามมาผู้หนึ่งอีกนี่
ก็อยากเป็นโซเชียลนะ
แมน แตะดูนะไหม
หา
มาแล้วเพิ่นจะเข้าห้อง
ฮะ อะไร
ถ่ายรูป อันไม่ทาง พุ่น
เอาพอนนท์คือบ่แอก
เอ้าที่ไหน
ไป
อะไร
ฟันดี สีดันฟันดี
อุ้ย ห้องเบอร์ยังเนี่ย
14จ้ะ
ฮะ
เลขนาน
บอกห้องเบิ้งห้องเบิ้งสิ
นานหลักเส้นดวงเส้นไทย
อันนี้ห้องน้ำอาบ
หลักเส้นดวงเส้นไทย
บอกก็คือได้เบิ้ง
อะไรนะ
ไอพี่ห้อง
ของมือนี่เบอร์อุ๋งอิงนอดครับพี่น้องครับ
ใกล้ใกล้ใกล้
ใช่
ดูเอาอันนั้นมาไหมสีมากสีมากพวกตะกร้าที่มาอะไรเอาปล่อยแค่นี้
ไม่ได้ทาครีมนะ
คลิปนี้
โมมี่
คลิปนี้มีตัวดีบอกพี่น้องฟังอีกเอาหันมาพี่ตัวนี้ฟังอีก
อืม
อย่าลืมว่าเขาเสียลำถวายมือเดียว
วันที่13
บายบายนะ Good morning นะแม่
13เพิ่นเกิด
แล้ว กุดใน
เออ
วันที่
อาบน้ำ
ไม่รู้
13วันนี้เกิดวันที่13มันบ่ลูก
13จ้ะ
เดือนยัง
เดือนกรกฎา
นี่ยังก็ตามแต่น่ะลำถวายวันที่13อุ๋งอิงเกิดวันที่ 13ห้องวันนี้อุ๋งอิง
ไม่พี่หนูไม่มีเสื้อผ้า
วันที่14
ตอนที่14
หนูไม่ได้เอามา
จะปล่อยเพลงไม่เกินวันที่ 15
แล้วก็
แล้ว
บอสโจนอนห้อง13
จะปล่อยเพลงไม่เกินวันที่15เออ
เอาลูด ลูด ลูด ลูดหนึ่ง
เหล็กมักพอโจ
ไทยโปกบ่อะไรวันนี้องค์อิงจะนอนตอนนี้นะครับ
โอ้ภาพบ่หันละ
ไม่ตุ๊กตามามันนี่บ่
ห้องหนูนี่แล้ว
ป้า
นี่แหละมันถึงเลข100,000
ฮะ
มันถึงเลขน้ำ100,000
โอ้
เสียหอไปนำทุกสถานการณ์
ไม่มันมีชื่อยังอันนั้นองค์พวกอุ๋งอุ๋งอะไรกับอะไร
น้องฟุ้งฟิ้งวะ
อันนี้น้องอะไรนี่ตัวใหญ่ๆไปเลยนี่แหละอุ้ยอ้ายนี่มันต้องแบบนี้ถ้าชื่ออุ้ยอ้ายมันต้องตัวใหญ่ๆแบบนี้ลูก
อุ้ยอ้าย
เอานอน
ไป
เจ้าส่งลูกนอนเลยมาส่งเซียวเจ้านอนน้ำตัว
คอนกายะครับ
มาส่งกันไหมพี่
bye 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 เอาเนี่ยดีพอมันนอนของนี่ มาหลุดหนึ่งแต่ไม่ได้จับปิงปองเลยนี่หลุดหนึ่งอ่ะโอเค bye คลิปนี้ครับเป็นกำลังใจให้ ครับ